อุปาทานและที่ตั้งแห่งอุปาทาน ภิกขุทั้งหลายเราจักแสดงธรรมเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน และอุปาทาน เธอทั้งหลายจงฟัง ภิกขุทั้งหลายก็ธรรมเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทานเป็นอย่างไร อุปาทานเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายรูปเป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในรูปชื่อว่าอุปาทาน ภิกขุทั้งหลายเวทนาเป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในเวทนาชื่อว่าอุปาทาน ภิกขุทั้งหลายสัญญาเป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในสัญญาชื่อว่าอุปาทาน ภิกขุทั้งหลายสังขารเป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในสังขารชื่อว่าอุปาทาน ภิกขุทั้งหลายวิญญาณเป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในวิญญาณชื่อว่าอุปาทาน ภิกขุทั้งหลายจักษุเป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในจักษุชื่อว่าอุปาทาน ภิกขุทั้งหลายโสตะเป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในโสตะชื่อว่าอุปาทาน ภิกขุทั้งหลายคานะเป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในคานะชื่อว่าอุปาทาน ภิกขุทั้งหลายชิวหาเป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในชิวหาชื่อว่าอุปาทาน ภิกขุทั้งหลายกายะเป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในกายะชื่อว่าอุปาทาน ภิกขุทั้งหลายมนะเป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในมนะชื่อว่าอุปาทาน ภิกขุทั้งหลายรูปเป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในรูปชื่อว่าอุปาทาน ภิกขุทั้งหลายเสียงเป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในเสียงชื่อว่าอุปาทาน ภิกขุทั้งหลายกลิ่นเป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในกลิ่นชื่อว่าอุปาทาน ภิกขุทั้งหลายรสเป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในรสชื่อว่าอุปาทาน ภิกขุทั้งหลายโผฏฐัพพะเป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในโผฏฐัพพะชื่อว่าอุปาทาน ภิกขุทั้งหลายธรรมเป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในธรรมชื่อว่าอุปาทาน